อยู่ไหน ตัวผึ้งอยู่ไหน ไหนผึ้งอยู่ไหน ว้าว เก่งจังเลย สิงโตอยู่ไหน สิงโตอยู่นี่ ตัวมดอยู่ไหน มดมดชี้แม่ก่อนเร็ว ชี้มดให้แม่ดูก่อน ตัวมดอยู่มด มดมดอยู่นั่น หยิบมาให้หน่อย หยิบมาให้หน่อย หอมด้วย อุ้ย สิงโตอยู่ไหน สิงโตอยู่นี่อ่ะหยิบมาหอมด้วยจ้าอ่ะหยิบสิงโตมาหอมหน่อยจิ หยิบมาหอม หยิบมาแล้วก็หอมลูก หยิบมาแล้วก็หอมอุ้ยกลัวเหรอลูก เอาผึ้งดีกว่า อุ้ยหอมผึ้งดีกว่า <laughs> ไหนหอมหอมมาเปิดดูซิว่ามีอะไรเอ่ย ว้าว ไหนเปิดไปสิคะ ไม่มีอะไรอีกไหม เปิดดูใหม่จีไหนดูมาเล่มมดที่มีอะไรเอามดมาดูที่มีตั๊กแตนนะเปล่า ว้าว กลับหัวลูกนะกลับหัวนั่นน่ะ ไหน ไหนมีตั๊กแตนไหมอุ้ยตั๊กแตนอยู่ไหน ตั๊กแตนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่อุ้ยหอมมดโอ้ผึ้งผึ้งอุ้ยหอมยกมาสิลูก ตึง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 เจ้าโตอยู่ไหน สิงโตอยู่ไหน สิงโตอยู่ไหน ช่วยหาให้หน่อย สิงโตอยู่ไหน ไหนไหนไหน สิงโตอยู่ไหน สิงโตอยู่ไหน ให้ชี้ดูหน่อย ตึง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 นะลูก สิงโตอยู่ไหนคะอู้อยู่นี่ ตึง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 ไหนอะไรลูก อันนี้อะไรไหนมดไหนมด อุ้ยหอมผึ้งผึ้งผึ้งโอ้ยพอละมั้งมดมดอยู่ไหน มดมดอยู่ไหน มดมดอยู่ไหน ชี้ให้ดูหน่อย ไหนมดลูก มดมดนั่นมันผึ้ง ไปหาดูที่ไหนมดอยู่ไหน ไหนมดกับตั๊กแตนอยู่ไหน มดมด มดมดนั่นมันสิงโตอ่ะสิงโต lion โอ้ยไหนมดมดหามดมาให้แม่หน่อยจิวาย